มวยบ่นกเขาเอิ้นว่ามวยบ่นกยับยับยอกยอกแต่บ่นกจักทีคนมีเจ้าของมา
อยากเป็นใครคนนั้น
Top five ดาวน์โหลด
ที่เธอฝันถึงทุกคืน
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในช่วง Top ไฟว์ Download เป็นประจำทุกวันเสาร์เราก็จะมาอัปเดต ห้า อันดับเพลงลูกทุ่งที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุดประจำเสาร์นี้ค่ะ เรามาเริ่มจากอันดับที่ ห้า กันเลยค่ะ กับเพลงรักจนไม่รู้จะรักยังไง ของร็อกอีสานพันธุ์แท้พีเสดิร์ดจากอัลบั้มชุดที่ แปด รักจนไม่รู้จะรักยังไงค่ะ อยากโหลดเพลงนี้ไม่ยากเลยนะคะ กดไปเลยดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่แล้วกดโทรออก
ก็เพราะฉันรักเธอจนไม่รู้จะรักยังไง ช่วยบอกคนที่มันน้อยใจคนนี้สักหน่อย
ตามมากับอันดับที่ สี่ ประจำสัปดาห์นี้ได้แก่เพลง อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอ จากตั๊กแตนชลดา อยากโหลดเพลงนี้ไม่ยากเช่นเดียวกันค่ะ กดไปเลยดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ศูนย์สองแล้วกดโทรออก
อยากหลับตาในอ้อมกอดเธอเหมือนใครคนนั้น คนที่ฉันไม่มีโอกาสได้เป็น
มาถึงอันดับที่ สาม ประจำสัปดาห์นี้ได้แก่เพลง รอสายคนโสด จากหญิงลีศรีจุมพล อัลบั้มมันม่วนแซ่บชุดที่สอง อยากโหลดเพลงนี้ไม่ยากเลยนะคะ กดเลยดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์แล้วกดโทรออก
ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คุณมีแฟนต้องขอโทษที ถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ
แล้วก็มาถึงอันดับที่สองประจำสัปดาห์นี้ค่ะ ได้แก่เพลงไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น จากหนุ่มตามฝันจากบ้านไกล ไผ่พงศธร อัลบั้มชุดที่เก้า อยากเป็นใครคนนั้นที่เธอฝันถึง อยากโหลดเพลงนี้ไม่ยากเลยนะคะ กดเลยดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ศูนย์สามแล้วกดโทรออก
ไม่มีข้อแม้ตั้งแต่เริ่มต้น สุดแต่เธอจะให้เป็นไป หัวใจอาย อยากให้เธอมีความสุขเสมอ
แล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งประจำสัปดาห์นี้ค่ะ เป็นเพลงใหม่ล่าสุดจากหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลอีกหนึ่งเพลงค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่าอยากเป็นใครคนนั้นที่เธอฝันถึง เพลงที่มีชื่อเดียวกับอัลบั้มชุดที่เก้า อยากเป็นใครคนนั้นที่เธอฝันถึง อยากโหลดเพลงนี้ก็ไม่ยากเช่นเดียวกันค่ะ กดเลยดอกจันหนึ่งสองสามเจ็ดศูนย์ศูนย์สามแล้วกดโทรออก
อยากเป็นใครคนนั้น ที่เธอฝันถึงทุกคืน อยากเป็นคนที่ตื่น พร้อมเธอทุกเช้าเรื่อยไป อยากเป็นใครคนนั้นที่เธอให้คำว่ารักอย่างเต็มใจ คนที่เธอบอกใครใคร ว่าเราเป็นแฟนกัน
แล้วกลับมาติดตามการอัปเดต
อยากเป็นใคร คน
ห้า อันดับเพลงลูกทุ่งสุดฮิตประจำสัปดาห์ได้ใหม่นะจ๊ะ
อยู่
เย
ช่วงเวลาของ
้
Top ไฟว์ ดาวน์โหลดครับห้าอันดับเพลงที่มียอดดาวน์โหลดสูงที่สุดนะครับ
สูงสุดประจำสัปดาห์คะ
นะฮะก็เลือก่ ชอบเพลงไหน
สัปดาห์นี้เป็นเพลงใหม่ล่าสุดด้วยของไผ่พงศธรค่ะ
หาโหลดเพลงของของไผ่พงศธรกัน
อยากเป็น
อืม
ได้
ใครคนนั้นที่เธอฝันถึงมาแรงมากตอนนี้
อ่ะนะกลับมาที่
ขนาดถึงไม่ปล่อย เอ็ม วี นะ เพลงยอดโหลดอันดับหนึ่งแล้วค่ะ
นะฮะนั่นคือไผ่เขาผ่านกันไปเถอะอ่ะบอกมาเรามาคุย
ไผ่พงศธรค่ะ เอ้า ทำไมพี่พูดอย่างนั้นล่ะ
เราอยู่กับใครเราอยู่กับข้าวทิพย์
ไม่ ไม่ให้เครดิตเหรออ๋อโอเค
อ่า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 
เราอยู่กับข้าวทิพย์เราคุยกับข้าวทิพย์คืออย่างนี้
ค่ะ
เอ่อเดี๋ยวกันนะมีเราพูดหลาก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 หลายเรื่องราวแล้วอีกเรื่องที่เป็นเรื่องที่แบบสบายๆแล้วกันนะ
ค่ะ
ใช
ฮะเรื่องที่แบบว่า
อ้าว
่
อะไรอ่ะเช่นเป็นคนที่เท่าที่พี่ทราบคือแบบว่าเป็นคนชอบผ้าถุงชอบนุ่งผ้าถุงมากๆอ่ะ
<laughs> ค่ะ
นะแบบแบบคุณย่าพี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอคุณย่าคุณยายก็นุ่งผ้าถุง
เป็นวัยรุ่นที่อนุรักษ์ความเป็นไทยอยู
อ่าอ่ยู่ที่บ้านก็จะใส่ผ้าถุงกันค่ะเพราะใส่สบาย
อ่า อ่า ค่ะ
เป็นผ้าที่ใส่ละเย็นกับบ่
เออเออ
อ
ฮ้อน
ื
ค่ะ
ม
อ๋อเหรอ
อยู่บ้านคุณคุณแม่ก็จะใส่
มีมีรูป
ญาติๆ
มี
อะไรมา
กันก็
มีภาพ
มายืนยัน
ใส่
ให้ดูค่ะ
ป่ะ
ข้าวทิพย์ใส่ชุดอะไรก็สวย แต่โดยเฉพาะผ้าถุงเนี่ย ข้าวทิพย์ใส่สวยมากที่
<laughs> ขอบคุณ
โอ้
สังเกตดูแต่ละภาพเวลาไปทำบุญน้องก็จะใส่
ค่ะ
ไปทำบุญก็คือใส่ผ้าถุงใช่ค่ะ
ไปวัดเนาะไปวัดก็จะใส่ผ้าถุง
เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใส่ผ้าถุง แล้วเสื้อก็จะเป็นเสื้อแบบผ้าไทยผ้าหม้อห้อมอะไร
เหรอ อย่างนี้
ผ้าบ่ห่อมผ้า
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือหมายความว่า
ฝ้ายบ้านเฮา
เป็นที่ชีวิตประจำวันตอน
อ่าเนี่ยสวย
ค่ะ
อยู่บ้านอย่างเงี้ยนะฮะใส่เสื้อตัวหนึ่งแล้วก็จะมีผ้าถุงอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
มากค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
อืมอุ้ยน่ารักจัง
นี่แม้แต่ปั่นจักรยานนะก็ใส่ผ้าถุงน่ารัก
ปั่นจักรยานยังใส่ผ้าถุง
เก่งบ่เก่งบ่
มากๆเลยค่ะ
ครับครับอุ้ยน่ารักน่ารักมากนะฮะถือว่าเป็น ตัวอย่างที่น่ารักมากๆอ่ะเออ่
นี
เป็นผ้าที่หาได้อยู่ที่บ้านนะคะ
เออ
ทั่วไป
อีพ่ออีแม่ตำ
ตามท้องตลาดใช่ค่ะปู่ย่าตา
เออ
ตำผ้าฝ้ายผ้าไหม
ยายเขาก็เหมือนเขา จะสู่ทายาทของเขาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเออ
คะสมมติคุณย่าต่ำไว้ทอไว้อะค่ะ
ใช่ใช่
เออเออ
แล้วก็จะมอบให้คุณแม่ของเรา
ค่ะ
พอคุณแม่ของเราแก่ก็จะมอบให้เรา
เออ
พอเราแก่เราก็มอบให้ลูกเราค่ะ
อ่า
จะเป็นผ้าไหมผืนเดียวที่มันใช้ได้นานแล้วมันใช้ออกงาน้นุ่งไปงานนั่นสิเนาะหล่ะเนาะ
โอ
ค่ะเป็นเป็นงานที่เอ่อเป็นช่วงแบบอดิเรกเป็นงานอดิเรกของหลังจากที่ทำนาเสร็จอะค่ะ
แมน ใช่ค่ะ
ครับครับ
เสร็จฤดูเก็บเกี่ยวหรือว่าทำนาก็จะมา
อ่า ทอผ้า
ตำตำผ้าไหม
ตำหูก
ผ้า
อืม
อ่า
มีสิน
อืม
แมนผ้ามัดหมี่
มีค่ะเอามาใส่นั่นเองค่ะ
อ่าน่ารัก
แต่ ยืน
<laughs>
มาก
ยืนยันครับพี่ในสายตาผู้ชายอย่างพี่คือแบบน่ารักครับนะฮะแล้วก็อยากให้สาวๆหลายๆคนเนี่ยนะครับใส่ผ้าถุงกันเยอะๆนะ
ค่ะ <laughs>
ๆเนาะโดยเฉพาะไปวัดเนาะแต่งชุดไทยกันดีกว่า
ฮะ มันน่ารักมากเออมันน่ารักจริงๆ นะครับแล้วเข้าทิพย์ก็เป็นคนที่ชอบทำบุญอีกต่างหาก
ค่
ค่ะ
ใช่ไหม
ะ
<chuckles>
เออเอาเล่าเล่าสู่กันฟังหน่อยดิฮะ
ชอบทำบุญค่ะนะคะก็
ล่าสุดที่ว่าไปถวายต้นไม้เป็นยังไงคะ
ค่ะถวายต้นสาระสาระที่เกี่ยวกับมีความสำคัญทางพุทธประวัตินะคะ
อืม ค่ะ
ที่พระพุทธเจ้า
อืม
อ
ประสูติอื
อื
ม
เนี่ยนะฮะ
ก็วันนั้นค่ะข้าวทิพย์ก็ตั้งใจไปซื้อต้นไม้ไป
นี่
อืม
ปลูกที่บ้านที่ทุ่งนา
ค่ะ ตั้งใจไปซื้อต้นอีหยังค่ะ
ต้นจำปีค่ะ
อืม
อ๋อ
มักจำปี
ครับ
ชอบอ๋อมันหอมเนาะ
จำปาว่าดอกมันหอม
อ่า
แมน
ไปปลูกที่ทุ่งนาว่าจะซื้อหลาย ๆ ต้นนะคะเจ็ดแปดต้นไปปลูก
ครับ
ค่ะ
ให้แบบร่มรื่น <laughs> นะคะ แต่ก็วันนั้นข้าวทิพย์ก็เห็นดอกสาระมันสวยค่ะ แล้วก็จะมีบัวสวรรค์อ่าข้าวทิพย์ก็เลยอยากอยากจะซื้อไปถวายวัด
ค่ะ อืม
เพราะว่าต้นสาระส่วนมากเขาจะซื้อไปปลูกที่วัดอะนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ข้าวทิพย์ก็ซื้อมาสองต้นอืมหลังจากนั้นแม่ค้าบอกโอ้เห็นข้าวทิพย์แบบจะซื้อไปถวายวัดก็เลยฝากต้นต้นพุทธ
อืม
อ
มาสองต้น
ื
ครับ
ก็จะเป็นสี่ต้น
ม โอ
ใช่
๊
อืมนะ
ค่ะก็
ยเห็นไหม
พา
ก็ช่วย
เป็น
คุณพ่อคุณ
กันทำบุญ
บุญ
แม่
กันไป
ด้วยค่
ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะ
ะ
เอ่อ
ปลูกให้ความร่มรื่นด้วย
มาถึงในช่วงนี้ฮะเป็นช่วงที่ผมอยากจะนำเสนอมากเป็นช่วง ภาพหลุดของข้าวทิพย์นะครับเออต้องบอกเป็นคลิปหลุดของข้าวข้าวทิพย์ดีกว่า
อ๋อ อะไรคะ
เป็นคลิปหลุด
คลิปหลุดคลิปหลุด
เดี๋ยวเราไปดูว่า
ไม่หลุดมั้งพี่ไม่หลุดไม่
เราจะมีคลิปอะไรที่หลุด
ไม่หลุดใช่ไหมคะ
หลุดไม่หลุด
หลุดไม่ไม่ไม่หลุดเหรอ
เป็นคลิปน่ารักน่ารักอีกมุมหนึ่งที่ไม่ค่อยได้มีใครเห็นว่าสาวข้าวทิพย์ธิดาดินเนี่ยเวลาอยู่บ้านเธอทำอะไร
อ๋อ
อ่ะอ่ะดูดูดิฮะ
บ้างอ่ะ
เออเออเรื่องอะไร
เออเออ
อัน
อัน
เฮ้ยทำอะไรอะฮะ
ปอกบักขามค่ะ
ปอกมะขาม
นี่ไง
พี่น้องช่วงนี้เป็นเป็นช่วงบักขามสุกค่ะ
ค่ะ อ่า
ครับ
ก็เลยปอกว่าสิเอาไปใส่ตำบักหุ่งอยู่กรุงเทพนำใส่ต้มปลากระแซบค่ะใส่ได้หลายอย่าง
อืม
มะขามเปียกอะพี่ต้นมะขามเปียกบ้านเราแหละค่ะ
มะขามเปียกค่ะมะขามสุก
ในก็กินได้ได้ค่ะว่าได้ทิ้ง
แต่มันเปรี้ยวนะคะ
เออเออเออ
ปอกออกเนื้อก็ไว้ใส่ตำบักหุ่งใส่
อ่าแล้วเม็ดเม็ด
เม็ดเอาไว้คั่วก็ได้
อ่
ในก็ไว้คั่ว
นะคะ
าใน
ไผสิกิน
คั่ว
อีขามถั่ว
คั่วได้บักขามแน่ค่ะ
แมน
นี่น่ารัก
แซ่บๆ
โอเค
เฮ้ยชอบจัง
นี่
อืม
โอ้โหชอบ
ประมาณนึงค่ะ
ชอบอ่ะ
ยังมีอีก
ยังไม่หมด ยังมีคลิปหลุดอีกนะให้ได้ดูกันอันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของอาหารบ้างใช่ป่ะ
คลิปหลุดหรอ อ๋อ
อ่าดู
อ๋ออาหาร
กับหมาน้อยน่ารักด้วย อันนี้เขาเอ่ยมาปั่นเขาจี
อ๋อ
อ่า
เป็นจังไดเขาทิพย์ลองอธิบาย
มีมีคนลองกินปั้นข้าวจี้ค่ะเวลาอยู่บ้านเนาะ
อ่า
ถ้าลูกอีสานนี่จะมากินปั้นข้าวจี้เป็นของคู่กัน
เอาละครับ
<laughs> มันสิได้กินว่านั่นแหม
มีมีคนรอกินเยอะ
อ๋
อ๋อ
ค่ะมีเพื่อนเยอะอยู่ที่บ้านมีมีปังย่า
อ อ๋อหมาก็อยากกิน
ปังย่าเดอะสตาร์มณีดำมณีแดงคูก้า
โอ้นั่นชื่อหมาบอกค่ะ
ฮะ
บางย่าเดอะสตาร์อะไร
มณีดำมณีแดง
มานี่ดำมานี่แดง
แมนค่ะ
เออเหรอเออเออเออน่า
คู
โอ้โห
รักว่ะ
ก้า
นะฮะก็เป็นกิจกรรมที่น่ารักน่ารัก
อันตัวแดงๆมันมามานี่แดง
แมนค่ะ
นะของข้าวทิพย์นะฮะ
น่ารักค่ะ
นะก็คือมีปั้นข้าวจี่นะครับแล้วก็
ยังไม่หมดความเป็นแม่บ้าน
มี
ค่ะ
แม่เรือนยังไม่หมดค่ะ
<laughs>
ใช่
พี่ต้น
นอกเหนือจากข้าวจี่ที่แบบว่าจี่ได้
อ่า
อ่
แล้วเนี่ย
อ่า
า
ทำอะไรได้อีก
อ่าดูบรรยากาศดีมาก อันนี้
อ๋อ
เมนูอย่างจ้า
ต้มไก่ค่ะ
อ๋อต้มไก่บ้านเฮ้านี่แมันบอโอ
แมนค่ะแมน
้
อ่าอากาศหนาวค่ะช่วงนั้น
โอ้ลมแห้งอีหลี
ช่วงนี้เฮ็ดบ่ได้ค่ะ
ครับครับ
อ่า
ครับคือกำลังจะบอกว่าไก่บ้านเนี่ยหมายความว่าน้อง
ไก่ที่บ้าน
ไก่ที่บ้านเรานั่นแหละค่ะที่เลี้ยงเองไม่ใช่ไก่ฟาร์ม
เลี้ยงไก่บ้านอืม
น้องไปเจือนไก่เหรอแล้วเอามาเอามาต้ม
ไม่กล้าค่ะไม่กล้าแต่แต่ที่เฉือนคือพี่อ้ายหรือว่าคุณพ่ออืม
พี่เขยกับคุณพ่อจะเป็นคนทำเป็น
อ๋อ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 
ใช่ค่ะ
คนฆ่าเชือดไก่อะค่ะเชือด
ไม่กล้า
อ๋อใช่
คอเลยอะพี่
ไม่กล้าไม่กล้า
เสียวแทนนะครับคือก็
เลือด
เชือด
ไม่รู้แหละนะฮะเอางี้คือมันก็เป็นภาพแบบน่ารักน่ารักนะ
กระจายเลยนะ น่ารักน่ารักอีก
ค่
ฮะนะ
มุมห
ะ
นะที่เราได้เห็นกันไปจริงๆมีอีกเยอะมากนะครับแต่เวลามันแหมกระจันทันชิดมากเพราะว่าเดี๋ยวจะ
นึ่ง
ค่ะ
มีเรื่องของการโชว์อีกต่างหากอย่างนี้
อ่า
อืม
เดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยนะครับเราจะรับสายจากคนทางบ้านที่โทรศัพท์เข้ามาหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ
ใช่
ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หก สอง หนึ่ง หนึ่ง ค่ะโทรเข้ามาได้เลย
นะครับแล้วช่วงหน้าใครอยากจะคุยกับข้าวทิพย์โทรมาเลยนะครับนะพูดคุยได้ทุกเรื่องป่ะฮะ
ทุกเรื่องค่ะ
ทุกเรื่องนะถามแฟนได้ป่ะ
ได้ค่ะ
อ่ะโอเคมาเลยมาเลยเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ แล้วก็มาค่ะ
มวยบ่นอกเขาเอิ้นว่ามวยบ่นอกยับยับยอกยอกแต่บ่นอกจักทีคนมีเจ้าของมา